สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ หลายคนบอกว่าความรักน่ะ ไม่ต้องใช้เงินหรอก เงินมันเป็นแค่สิ่งของนอกกาย ไม่ตายก็หาเอาใหม่ได้ ความรักสิ เป็นสิ่งที่ยั่งยืนกว่า แต่คุณๆครับ ปัญหาเรื่องเงินกลับเป็นปัญหาอันดับต้นๆ ที่ทำให้ความรักไปไม่รอด เงินอาจจะซื้อความรักไม่ได้ แต่ในชีวิตจริงๆ ความรักต้องใช้เงิน และเงินเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนี้ด้วย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 3 เหตุผลทำไมเงินถึงทำให้รักไปไม่รอด นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ไปดูเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 รู้สึกเหมือนกำลังถูกเอาเปรียบ แม้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญและจำเป็นที่คนจะรักกันต้องมาจากคนที่มีฐานะเท่าเทียมกันเท่านั้น คุณสาวๆอาจจะมีเงินเยอะกว่า หรือคุณผู้ชายอาจจะรวยกว่าก็ได้ แต่การที่ฝ่ายคนที่มีมากกว่าเป็นฝ่ายออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็ดูจะเป็นเรื่องที่เกินเบอร์ไปหน่อย บางคนอาจจะไม่ติดใจอะไร และยินดีที่จะจ่าย แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับ การต้องรับภาระค่าใช้จ่ายคูณ 2 จนทำให้ชีวิตไม่โอเค หากยังมีปัญหานี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ อีกไม่นาน ฝ่ายที่ถูกเอาเปรียบก็คงโบกมือลาไปก่อนแน่นอนครับ ข้อที่ 2 ความรักไม่ราบรื่น ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์กิเลสมีอยู่รอบตัว อยากไปที่นั่นไปที่นี่ อยากกินอาหารหลายๆประเภท แต่ต้องเบรกไว้ก่อน เพราะแฟนของคุณไม่มีเงิน จะใจป๋าออกให้ก็จะลำบากตัวเอง กลายเป็นความฝันที่จะได้ไปเที่ยว ก็ต้องพับโครงการไป บ่อยๆเข้า ก็อาจกลายเป็นปัญหาที่เรื้อรังได้ครับ ข้อที่ 3 คบไปแบบมองไม่เห็นอนาคต เวลาที่เราคบกันได้สักระยะหนึ่งแล้ว แน่นอนครับว่าต้องมีการพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคต อย่างการพาไปพบพ่อแม่ หรือการที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน แต่ติดที่เรื่องเงิน บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มี จะทำอะไรก็ดูเป็นไปไม่ได้ เหมือนคบกันไปวันๆ ไม่มีเงินเก็บใช้เงินเดือนชนเดือน แล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกันสักที สุดท้ายหาทางออกกันไม่ได้ ก็ต้องแยกย้ายจบความสัมพันธ์กันไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 3 เหตุผลทำไมเงินถึงทำให้รักไปไม่รอด จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณหนุ่มสาวทุกท่านครับ เรื่องเงินไม่ใช่ปัจจัย 4 ที่ใช้ในการดำเนินชีวิตก็จริง แต่อย่าลืมนะครับว่าเงินนั้นมันสนับสนุนในทุกๆปัจจัยในปัจจุบันนี้นะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ